โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อวานสามีเพิ่นกะอบไก่งวงให้ แต่ว่ากะ คือว่าไก่งวงตัวนี้นะคะ เอาคนข้างบ้านนะคะ คนข้างบ้านเพิ่นเอามาให้นะคะ แล้วเพิ่นก็เลยว่าจั่งซั้นก็อบอบอบกันซะว่าซั่นว่าอบกัน เพิ่นอบตั้งแต่ห้าโมงนะคะห้าโมงแลงฮอดสี่ทุ่ม เดี๋ยวนะประ สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยประมาณนั้นนะคะ ประมาณทั้งเบิดห้าชั่วโมงนะคะห้าชั่วโมง เนี่ยเพิ่นเฮ็ดกันสองคนก็หมู่กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้บ่ายๆเขาก็สิมามากินกัน แต่นี่แฟนก็บอกให้ซิมแหน่นี่แม่ซิมไปนิดนึงแล้วแม่ก็อืมก็ซิมให้เพิ่นนิดนึงค่ะแต่สิบอกเพิ่นดอกว่ามันก็ไคอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายๆเพิ่นมาบ้านนะคะ เขากลับมาบ้านตอนบ่ายตอนค่ำก็ค่อยมาซิมกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ไก่งวงเนาะฮ้อไก่งวงนี่ เขาอบเนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ก็เอาความอร่อยมาฝากแค่นี้เนาะหวัดดีจ้า